สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทางบ้านพร้อมกับเพื่อนๆ Facebook Live ทุกท่านนะครับ ผมเองก็ห่างเหินไปนาน แต่เนื่องจากวันนี้เนี่ยเป็นวันที่สำคัญยิ่ง ในประวัติศาสตร์การต่อสู้ของพี่น้องประชาชนไทย ทั้งประเทศ ผมก็เลยมีความเป็นในการที่ต้องกลับมาจัด Facebook Live เป็นช่วงเวลาสั้นๆกับท่านผู้ชมรวมทั้งเพื่อนๆและผู้รักชาวไทย ทุกท่าน ด้วยความเคารพนะครับจริงๆวันนี้เนี่ยความตั้งใจเดิมก็คือเราจะจัดเป็นงานใหญ่นะครับเพราะว่า10 ปี ซึ่งในนั้นก็คงจะต้องประกอบด้วยการรำลึกถึงวีรชนทำบุญอุทิศส่วนกุศล แล้วก็พูดถึงประวัติศาสตร์ภารกิจและสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปแต่เนื่องจากวันนี้เนี่ยก็มีภาระ คุกคามทางด้านโรคภัยไข้เจ็บก็คือมหันตภัยโควิด -19 ก็เลยทำให้เรามีความจำเป็น ในการที่จะเปลี่ยนรูปแบบให้มันเหมาะสมกับสภาวะการในปัจจุบัน นะครับภาระในการที่จะต่อสู้โควิดเราก็ร่วมกันทำต่อไปและเชื่อมั่นว่าคงใช้เวลาไม่นานนักเราก็คงสามารถที่จะ ฟันฝ่า ศึกโควิด -19 ไปพร้อมกันด้วยชัยชนะที่สง่างาม คราวนี้เนี่ยใน 10 เมษายนพอดีอยู่ภายใต้ภาวะโควิดเราก็เลยจำเป็นในการที่จะปรับรูปแบบ เราก็มาพบกันในลักษณะเช่นนี้นะครับ ผมเองก็ต้องเริ่มจากการแสดงความเคารพและคารวะต่อวีรกรรมของวีรชนประชาชนผู้พลีชีพเพื่อประชาธิปไตยเมื่อ 10 ปีที่ผ่านมา ขณะเดียวกันก็ต้อง ขอ รำลึกถึงท่านนะฮะแล้วก็ขอส่งความ เห็นอกเห็นใจและแสดงความเศร้าเสียใจไปยังครอบครัวของทุกท่าน แล้วก็ขณะเดียวกัน ยืนยันนะครับว่าเรายังต้องแบกรับภารกิจในการที่จะ ทวงคืนความยุติธรรมให้กับวีรชนประชาธิปไตยวีรชนประชาชนทุกท่าน ผมก็ขออนุญาตที่จะเริ่มต้นจากการกล่าวถึงประวัติศาสตร์ 10 เมษาหรือเมษาพฤษภาปี 53 สั้นๆจริงๆแล้วนี่นะครับการเคลื่อนไหวเมษาพฤษภาปี 53 เนี่ยเป็นการเคลื่อนไหว ให้มีการยุบสภา คืนอำนาจให้ประชาชน ทั้งนี้เนื่องจากในวันนั้นถ้าท่านผู้ชมยังคงจำกันได้นะครับและผมเชื่อว่าประวัติศาสตร์ก็คงได้จดจารึกไว้นะครับว่ามีการจัดตั้ง รัฐบาลกันภายในค่ายทหารส่วนในที่ไป จัด นะพิธีกรรมในรัฐสภานั้นก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญนะครับก็คือไปตกลงกันเรียบร้อยแล้วในค่ายทหารฮะตรงบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงนะครับในที่สุดเนี่ยก็ได้มาซึ่งรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งเรื่องนี้เป็นข่าวคึกโครมไปทั่วทั้งประเทศ ก็เลยทำให้ผู้รักประชาธิปไตยทั้งประเทศไม่พอใจจึงเป็นที่มาของการชุมนุม ตั้งต้นเมื่อวันที่ 13 มีนาตรงนี้เป็นจุดตั้งต้นที่แท้จริงนะครับแล้วก็มีฝ่ายตรงข้าม นะครับและผู้เข้าใจผิดบางคน นะครับพยายามที่ใส่ร้ายป้ายสี ว่าเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีการพิพากษายึดทรัพย์ ท่านนายกทักษิณชินวัตรไม่จริงฮะ จริงๆแล้วเนี่ยกรณีเมษาพฤษภาปี 53เนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามีการจัดตั้งรัฐบาลภายในค่ายทหารและพี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตยทั้งประเทศเขารับไม่ได้ก็เลยรวมตัวกันเรียกร้องให้มีการยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชน ก็ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูสิครับว่าถ้าประชาชนเขาไม่มาเข้าร่วมนะฮะ พวกผมจะไปเกณฑ์ให้พี่น้องประชาชนมาร่วมกันได้อย่างไร เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจับแก่นตรงนี้ไว้นะฮะว่าแก่นของเรื่องมีนิดเดียวฮะ ก็คือยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชน ซึ่งรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะตัดสินใจง่ายมากเลยเพราะการยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนเนี่ยมันเป็นครรลองประชาธิปไตยอยู่แล้วครับคุณเพียงแต่ประกาศ ยุบสภา แล้วก็จัดให้มีการเลือกตั้งใหม่แล้วแต่เวลาที่เหมาะสม3 เดือน 6 เดือนหรืออะไรก็แล้วแต่เรื่องก็จบฮะพวกผมทุกคนประชาชนทุกคนก็กลับบ้านกันไม่หมดมันก็ไม่เกิดเรื่องขึ้น แต่พอคุณดื้อด้านเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่าเกิดขึ้นจากอะไรนะเกิดขึ้นเนื่องจากคุณอาจจะรู้สึกอัปยศก็ได้นะฮะ พวกคุณก็เลยแข็งขืนนะฮะแล้วก็ยกระดับการ เผชิญหน้ากับประชาชนไปจนถึงขั้นประกาศพรกฉุกเฉินจัดตั้งสช.แล้วก็ไปก่อเกิดการเผชิญหน้าที่รุนแรงที่ไทยคมนะครับแล้วตรงจุดนั้นเนี่ยนะฮะเดชบุญเนี่ยพวกคุณนี่มีกองทัพนะฮะกองทหารนี่จำนวนเป็นพันนะครับไปยึดไทยคมซึ่งมันผิดรัฐธรรมนูญนะครับพี่น้องประชาชนก็เดินเท้าไปมือเปล่านะเดินทางไปอ่ะบางคนก็เดินเท้าไปแต่บางคนก็นั่งรถไปนะฮะมือเปล่าเพื่อไปขอร้องให้พวกคุณกลับแต่ปรากฏว่าพวกคุณระดมยิงแก๊สน้ำตาจำนวนมหาศาลเดชะบุญนี่ลมกลางทุ่งเนี่ยพัดเอาแก๊สน้ำตาเป็นลมพวกคุณก็เลยยอมนะฮะก็เลยทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยจับมือส่งพวกคุณกลับค่ายทหารพร้อมอาวุธจำนวนมากอันนี้อาจจะเป็นเหตุที่พวกคุณเนี่ยเกิดมีความรู้สึกอัปยศอดสูก็เลยเอาคืนในเดือน วันที่ 10 เมษายนที่จริง 10 เมษายนเนี่ยนะฮะศพแรกเนี่ยเกิดขึ้นที่หน้ากระทรวงศึกษาธิการนะครับก็คือคุณเกรียงไกรคำน้อยเป็นคนขับรถตุ๊กๆนะฮะ แล้วตอนที่เขาถูกยิงนี่นะครับเขาไม่มีปืนไม่มีอาวุธไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะฮะเสร็จแล้วก็ถูกยิงด้วยกระสุนความเร็วสูงพร้อมๆกับเวลาที่ใกล้เคียงมี น้องนักข่าวที่กำลังถ่ายทอดสดช่องหนึ่งนะครับเป็นสุภาพสตรีเนี่ยจอดรถอยู่ตรงบริเวณเชิงสะพานมัฆวาน หน้าตึกสหประชาชาตินะครับปรากฏว่าถ่ายสดเนี่ยเขาก็เลยเอากล้องเนี่ยไปจับ นะครับประตูรถที่เป็นโลหะนะฮะชี้ให้เห็นรูกระสุนทะลุประตูรถไปนั่นแสดงว่ากระสุนที่ยิงทะลุประตูรถเนี่ยเป็นโลหะฮะก็คือยิงด้วยกระสุนจริงเพราะฉะนั้นพวกคุณเนี่ยเริ่มกระสุนจริงตั้งแต่ตอนประมาณบ่ายๆเลยนะครับไม่ใช่ตอนเย็น นะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่เกี่ยวข้องกับชายชุดดำเนี่ย จึงเป็นเรื่อง แต่งขึ้นนะฮะเป็นนวนิยายนะที่พวกคุณแต่งขึ้นเพื่อที่จะสร้างความชอบธรรมให้พวกคุณเนี่ยสามารถที่จะใช้กองทัพแล้วก็เอา ทหารพร้อมอาวุธสงครามเนี่ยพร้อมกับติดกล้องเล็งยิงมายิงประชาชนได้โดยอ้างเหตุผลว่าทางคนผู้มาชุมนุมเนี่ยคนเสื้อแดงก็ดีหรือผู้รักชาวไทยทั้งหลายก็ดีเนี่ยมีกองกำลังติดอาวุธชายชุดดำ เกรียงไกรคำน้อยนี่นะฮะศพแรกไม่มีชายชุดดำฮะไม่มีการยิงต่อสู้ฮะและที่คุณบอกว่าชายชุดดำเนี่ยถ้าหากเอาจากหลักฐานของสปช.นะฮะ ความยุติธรรม ที่ ผมจำชื่อไม่ได้ขอประทานอภัยความยุติธรรมที่เป็นจริงประมาณนี้ ในหน้า 91 ของหนังสือเล่มใหญ่ของเขาเนี่ยก็เขียนไว้ชัดเจนนะครับว่า ชายชุดดำเนี่ยปรากฏตัวในเวลาประมาณ สองทุ่มยี่สิบ หลังจากเหตุการณ์ยุติไปแล้วนะครับแปลว่าถ้าหากว่าเป็นจริงตามที่สปช.เขาเขียนไว้เนี่ยแปลว่าชายชุดดำไม่ได้มีบทบาทในเรื่องการมายิงต่อสู้กับทหารแต่ประการใดเพราะเรื่องชายชุดดำเนี่ยเป็นเรื่องไม่จริงฮะผมยังยืนยันในขณะนี้ว่าไม่จริงแล้ววันนี้ก็10 ปีแล้วนะครับ10 ปีมันยาวนานพอที่หน่วยงานความมั่นคงทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นตำรวจก็ดีทหารก็ดีกรมน.ก็ดีหน่วยงานความมั่นคงนะฮะ เรียกอะไรนะสำนักงานความมั่นคงทั้งหลายเนี่ย มีเวลามากพอในการที่จะไปค้นคว้าหรือไปตามจับไปกระชากหน้ากาก ชายชุดดำออกมาให้ได้แต่จนถึงวันนี้นี่ยังไม่มีนะครับ ที่จับมาได้5คนในสมัยของท่านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนี่ก็ถูกฟ้องด้วยข้อหาที่พกพาอาวุธนะฮะร้ายแรงแล้วก็มีอาวุธร้ายแรงที่กฎหมายอนุญาตให้ไม่ได้และพกพาอาวุธที่ร้ายแรงเนี่ยไปในที่สาธารณะนะครับซึ่งก็กำลังรอฎีกาอยู่นะครับ5คนที่ถูกจับได้มี3คนเนี่ยนะครับชั้นต้นกับชั้นอุทธรณ์นี่ปล่อยนะครับกำลังรอฎีกาอยู่ส่วนอีก2คนนี้ก็กำลังรอฎีกาอยู่ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้น10 ปีมันนานพอนะฮะในการที่ไปจับชายชุดดำ แต่จนถึงวันนี้คุณยังจับไม่ได้นั่นแปลว่ามันไม่มีชายชุดดำฮะ และอีกอย่างนึงก็คือว่าถ้ามีชายชุดดำจริงนะ วันนั้นน่ะ นะฮะมีกองทหารนี่จำนวนเป็นพันๆนายแล้วก็ตรึงพื้นที่เต็มไปหมด ถ้าสมมุติว่าเอาสะพานผ่านฟ้านี่เป็นจุดศูนย์กลางเนี่ยแล้วลากวงกลมรัศมีสักประมาณสัก3 กิโลเมตรมีทหารเต็มแน่นไปหมดนะฮะแต่พวกคุณจับชายชุดดำไม่ได้แม้แต่คนเดียว <laughs> นั่นแสดงว่ามันไม่มีชายชุดดำอ่ะถ้ามันมีชายชุดดำนี่คุณจับได้แล้วฮะ คุณยิงเขาได้บาดเจ็บหรือยิงเขาล้มตายเลยก็แล้วแต่เพราะว่าทหารหนาแน่นขนาดนั้น มดแม้ตัวเดียวหรือเข็มแม้แต่เล่มเดียวนี่มันยังผ่านพ้นสายตาคุณไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเรื่องชายชุดดำเนี่ยผมยังยืนยันในขณะนี้นะครับว่าเป็นเรื่องเท็จนะฮะ ที่รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและสช.เนี่ยสร้างเรื่องขึ้นมาคล้ายๆกับเรื่องผังล้มเจ้านั่นแหละ นอกจากนี้เรื่อง การเสียชีวิตของท่านพลเอกร่มเกล้าตัวธรรมก็เช่นกันนะครับในหนังสือคอป.เขียนบอกว่ามีคนเสื้อแดงเนี่ยวิ่งจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แล้วก็วิ่งไปนะฮะเป็นแถวเป็นแนวเลยแล้วก็ปีนข้ามรั้วไม้ บ้านทรงไทยตรงข้าม โรงเรียนสตรีวิทย์นะฮะแล้วซ่อนตัวอยู่ในบ้านทรงไทยดังกล่าวแล้วขว้างระเบิดมาท่านผู้ชมครับคิดดูสิครับในเวลานั้นเนี่ยทหารเนี่ยยึดครองเต็มพื้นที่ไปหมดหนาแน่นไปหมดมีจำนวนเป็นพันนะครับแล้วคนเสื้อแดงจะวิ่งไปได้ยังไงหรือจะไปปีนกำแพงได้ยังไงเป็นไปไม่ได้ฮะ แล้วข้อต่อมาเนี่ยรั้วไม้ดังกล่าวเนี่ยมันสูงมากเนี่ยมันพ้นสายตาคนและคนขว้างสมมติถ้ามันจะขว้างจริงนะมันจะขว้างจากข้างในมาได้ยังไงเขาจะไปเห็นพลเอกร่มเกล้าได้ยังไงนะครับและตามหนังสือของคป.ก็เขียนไว้นะครับว่าที่เขา สรุปอย่างนั้นเนี่ยเพราะเขาบอกว่าคนในบ้านคนเฝ้าบ้านอ้างว่าพบกระเดื่อง2ชิ้นนะครับแล้วก็เก็บกระเดื่องเอาไว้เสร็จแล้วก็ปรากฏว่าเขาเขียนในหนังสือเล่มนั้นต่อไปนะครับว่า มีพลเรือน มีชายฉกรรจ์ในชุดพลเรือนไปขอกระเดื่องไปซึ่งมันก็ไม่จริงอีกฮะเพราะฉะนั้นในเรื่องที่ คป.เขียนนะจึงเป็นเรื่องเท็จนะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยในเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องเท็จไม่จริงฮะผมก็ไม่ทราบว่าคุณสมชายหอมละออเนี่ยไปเอาข้อมูลมาจากใครนอกจากเรื่องที่เกี่ยวข้องกับว่ามีการขว้าง M67 จากบ้านทรงไทยเพื่อไปสังหารร่มเกล้าเป็นเท็จแล้วนะฮะยังมีเรื่องกรณีของ6ศพวัดปทุมด้วยเพราะในหนังสือคป.ก็เขียนไว้นะครับว่ามีชายชุดดำยิงต่อสู้กับทหารตรงบริเวณตอหม้อตรงสามแยกเฉลิมเผ่าเสร็จแล้วก็สู้ไม่ได้นะชายชุดดำดังกล่าวก็เลยถือปืน M16 วิ่งเลียบ รั้วของวัดแล้วก็วิ่งเข้าไปซ่อนตัวในวัดแล้วยิงต่อสู้กับเจ้าที่บนรางรถไฟฟ้าก็เลยทำให้เจ้าที่รางรถไฟฟ้ายิงลงมาทำให้เกิดการเสียชีวิต6ศพเรื่องนี้ก็ไม่จริงอีกฮะ เพราะว่าจากคำสั่งการตายตามประมวลวิทยามาตรา150ของศาลท่านบอก4ข้อ 1. ผู้ตายตายจากการถูกยิงจากทหารบนรางรถไฟฟ้า 2. ผู้ตายไม่มีเขม่าวดินปืนแปลว่าไม่มีอาวุธปืนไม่มีการยิงต่อสู้ 3. ไม่มีการยิงต่อสู้ระหว่างชายชุดดำ นะครับกับทหาร 4. อาวุธที่นำมาแสดงคือหลังจากนั้นนะฮะสช.ก็นำอาวุธต่างๆนี่มาแสดงเยอะแยะ ศาลท่านบอกว่ารับฟังไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเรื่องคป.รายงานเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่จริงฮะและเรื่องของคป.นี่เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคณะกรรมการตรวจสอบค้นหาความเป็นจริงเพื่อสมานฉันท์นะฮะเพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยไปฟังความข้างเดียวผมเข้าใจว่าคงไปฟังมาจากฝ่ายทหารทั้งหมดนั่นแหละแล้วไปเขียนอย่างนี้ออกมา เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเราจะต้องนำไปสู่ เพราะว่าชายชุดดำไม่จริงแล้วนะครับและการยิงต่อสู้จากประชาชนยิงต่อสู้กับทางสช.หรือทางทหารนี่ก็ไม่จริงอีกนะฮะเพราะที่ปปช.เนี่ยชุดแรกเนี่ยเขาให้ความเห็นไว้ว่าการชุมนุมของคนเสื้อแดงเป็นการชุมนุมที่ไม่สงบนะฮะมีอาวุธและใช้อาวุธต่อสู้กับทางฝ่ายทหารเนี่ยก็เลยทำให้เขายกคำร้องนะที่ต้องการที่จะเอาโทษกับรัฐบาลพิสิทธิ์เวชชาชีวะกับสุเทพเทือกสุบรรณยกคำร้องไปเนี่ยเรื่องนี้เห็นจะต้องยกขึ้นมาพิจารณากันใหม่ ทั้งนี้เนื่องจากเมื่อเร็วๆนี้นะฮะผมก็จำน่าจะเป็นปีที่แล้วนะฮะหรือปีนี้เร็วๆนี้ น่าจะปีนี้นะฮะ ผมขออนุญาตประทานอภัยถ้าหากว่าผมจำวันเวลาไม่แม่นยำ ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาท่านมีมตินะฮะ141 ต่อ 28นะครับว่าสามารถฟ้องร้องปปช.ได้เมื่อเป็นอย่างนี้นี่ผมคิดว่าแกนนำนปช.ที่เหลืออยู่นี่ก็คงจะได้ประชุมหารือกัน ว่าควรจะต้องไปรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยมาพิจารณาดูซิว่าสมควรที่จะฟ้องร้องปปช.ทั้งชุดที่ผ่านมาและชุดปัจจุบันหรือไม่ในกรณีเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ เมษาพฤษภาปี 53 ที่สมัยรัฐบาลพิสิทธิ์เวชชาชีวะโดยสช.เนี่ยมีการใช้อาวุธปืนสังหารประชาชนไปทั้งสิ้นร่วมๆ100 ศพเพราะนี่เป็นภารกิจที่พวกเราจะต้องทำต่อนะเพราะเราจะต้องทวงความยุติธรรม ให้กับวีรชนประชาชนผู้พลีชีพเพื่อประชาธิปไตยเนี่ย คืนมาให้ได้ไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตาม นอกจากนี้เจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนที่ อุทิศชีวิตเพื่อประชาธิปไตยไปก็คือต้องการสร้างระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่แท้จริงนั่นก็คืออำนาจสูงสุดของประเทศนั้นต้องเป็นของประชาชนทั้งหลายเนี่ยให้เกิดขึ้นนี่เราก็คงต้องเดินหน้าต่อไปแต่ระยะนี้เนี่ยก็คง ต้องพักเรื่อง ไว้ชั่วคราวทั้งนี้เนื่องจากเรื่องโควิดเนี่ยยังเป็นเรื่องที่คุกคามประเทศไทยและคุกคามมนุษยโลกนี่อย่างรุนแรงอยู่ดังนั้นนี่หลังจากที่โควิดเนี่ยเบาลงแล้วหรือผ่านพ้นโควิดไปแล้วพวกเราก็คงต้องเริ่มต้นในการที่จะเดินหน้า ทวงถามหาประชาธิปไตยที่แท้จริงคืนมาให้ได้ซึ่งอันนี้ก็เห็นชัดๆอยู่แล้วนะครับว่ารัฐธรรมนูญ 60 นั่นแหละ <laughs> เป็นอุปสรรคสำคัญอย่างยิ่งต่อการเดิน ไปสู่ประชาธิปไตยที่แท้จริงเพราะเราก็คงต้องเดิน หน้านะครับในการทำ 3-4 เรื่อง เรื่องแรกก็คือต้อง แก้ไข รัฐธรรมนูญนะครับเพื่อทำให้รัฐธรรมนูญฉบับ 60 นี่สามารถที่จะแก้ไขได้โดยง่ายซึ่งอาจจะไปแก้มาตราเดียวผมจำเลขมาตราไม่ได้แล้ว ว่าให้ มีการ เลือกสสรใหม่จากประชาชนทั่วทั้งประเทศโดยตรง และก็สสรดังกล่าวเนี่ยก็ร่างรัฐธรรมนูญโดยรับฟังเสียงจากประชาชนโดยตรง เมื่อยกร่างขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับก็ไป ทำประชามติ ฟังเสียงประชาชนอีกครั้งหนึ่งว่าประชาชนรับรองหรือไม่ และเมื่อรับรองแล้วได้รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งหลังจากที่มีรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนและมีการเลือกตั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยเราจึงจะได้รัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งและผมเชื่อมั่นว่า รัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงเนี่ยสามารถที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจทุกประการในวันนี้ให้กับประชาชนได้เพราะจากการบริหารราชการแผ่นดิน ของคสช.ต้องถือว่า6ปีนะฮะตั้งแต่ปี57มาถึงปีนี้ก็น่าจะ6ปีแล้วนะครับ เป็นการบริหารของคสช.นะจะไปบอกว่ามีการเลือกตั้งแล้วเพราะนั้นจะเป็นรัฐบาลเลือกตั้งนี่ไม่ได้ครับจริงๆเป็นการสืบทอดอำนาจมาจริงๆเนี่ยนะฮะบุคลากรสำคัญตำแหน่งรัฐมนตรีที่สำคัญทั้งหลายทั้งปวงนี่ก็ยังเป็นตำแหน่งอยู่ภายใต้การบริหาร ชุดของคสช.นั่นเองดังนั้นเนี่ยหนี้สินประเทศที่เพิ่มขึ้นมา 7.7 ล้านล้านนะครับแล้วตอนนี้ก็เห็นบอกว่าจะกู้ขึ้นมา 1.9 ล้านล้านซึ่งนัก เศรษฐศาสตร์ทั้งหลายก็ท้วงติงกันมากมายนะครับว่าไอ้ 1.9 ล้านล้านที่จะไปกู้มา มันจะแก้ปัญหาได้หรือเปล่า 1.9 บวก 7.7 เนี่ย มันก็ประมาณ 9.6 ล้านล้านนะครับเพราะรัฐบาล ชุดคสช.นี่แหละครับ และต่อเนื่องสืบทอดกันมาเนี่ยสร้างหนี้ให้ประเทศ จำนวนถึง 9.6 ล้านล้าน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสงสัยมากนะครับว่าพวกกปปส.เนี่ยในสมัยนู้นเนี่ยรวมทั้งศาลรัฐธรรมนูญสมัยนู้นนะฮะ ที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยต้องการที่จะกู้เงิน2ล้านล้านเพื่อทำระบบ คมนาคมครบถ้วนนะฮะทั้งรถไฟความเร็วสูงทั้งสนามบินทั้งท่าเรือน้ำลึกทั้ง East West Corridor เนี่ยแค่2ล้านล้านเนี่ยท่านท้วงติงนะฮะท่านบอกว่าไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญเพียงแต่กันก็จะมีเงินกู้ 350,000 ล้านเท่านั้นเองนะครับทำระบบน้ำทั้งประเทศเนี่ยสมัยนู้นนะฮะศาลรัฐธรรมนูญสมัยนู้นท่านก็ท้วงติงไม่อนุญาตนะครับแต่เที่ยวนี้เนี่ยสร้างหนี้ขึ้นมา 9.6 ล้านล้านโดยประมาณนี้ไม่เห็นมีใครโวยวายอะไรสักนิดหนึ่งก็เอาละครับเราก็ต้องกัดฟันทนนะฮะให้ผ่านพ้นโควิดไปเมื่อผ่านพ้นโควิดไปแล้วก็เป็นภาระหน้าที่ของเราแล้วในการที่จะไปช่วยกันผลักดันให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้ประชาชนเนี่ย ได้มีโอกาสเลือกตั้งสสรโดยตรงเพื่อยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนขึ้นมาแล้วก็ไปทำประชามติอีกครั้งหนึ่งและให้เลือกรัฐบาลของประชาชนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในวันนั้นแหละครับ เรื่อง ชำระสาสางประวัติศาสตร์ปี 53 นะฮะก็คือเรื่องความตายเกือบ100 ศพนี่นะครับ ฆาตกรเนี่ยต้อง ได้รับการพิจารณาโทษดำเนินคดีไปตามกฎหมาย ขณะเดียวกันผู้สั่งการเนี่ยก็ควรจะต้องได้รับการพิจารณาโทษดำเนินคดีไปตามกฎหมายด้วยเช่นกัน ซึ่งผมกับอาจารย์ธิดาเนี่ยในสมัยหลายปีก่อนนะฮะน่าจะเป็นปี 56 เนี่ย เราเดินทางไปถึง ICC เลยนะครับและทาง ICC เขาบอกไว้เลยนะครับเป็น เจ้าหน้าที่ระดับสูงนะฮะอัยการระดับสูงของ ICC เขาบอกว่าเรื่องต่างๆเขาตั้งเรื่องไว้แล้วเพียงแต่รอให้รัฐบาลสมัยนู้นเนี่ยก็คือสมัยรัฐบาลท่านยิ่งลักษณ์นะครับ รับรอง ว่า รับรองเขตอำนาจศาล ICC เฉพาะกรณีนะฮะ เฉพาะเรื่องนะฮะเฉพาะเรื่องเมษาพฤษภาปี 53 เท่านั้นเองเนี่ย ICC ก็สามารถที่จะหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพิจารณาได้นี่ผมเล่าประวัติศาสตร์ให้ท่านฟังนะครับแต่วันนี้เนี่ยถ้าหากเรามีการยกร่างรัฐธรรมนูญโดยสสรที่พี่น้องประชาชนนี่นะครับ เลือกกันมาโดยตรงแล้วก็มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริงและให้มีการเลือกตั้งรัฐบาลชุดใหม่ผ่านรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้นะครับผมเชื่อว่ากรณีเมษาพฤษภาปี 53 จะต้องมีการหยิบยกขึ้นพิจารณากันอย่างยุติธรรมอย่างเป็นธรรมนะครับและเมื่อวันนั้นแหละ นะฮะฆาตกร ที่ฆ่าประชาชนรวมทั้งผู้สั่งฆ่านี่ก็ควรจะต้องได้รับการพิจารณาโทษตามกฎหมาย นอกจากนี้คดีเผานี่นะครับท่านผู้ชมก็คงจำได้นะครับว่า ศาลท่านยกนะฮะที่มีการฟ้อง สองท่านนะฮะผมจำชื่อท่านไม่ได้แล้ว ท่านยกฟ้องไปแล้วนะครับเซ็นทรัลเวิลด์กับเซนนะครับแล้วก็กรณีคดีแพ่งนะฎีกาท่านก็ได้พิพากษาไปแล้วนะครับว่าการเผานั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากการคนเสื้อแดงนะฮะแต่เกิดจากใครก็ไม่รู้ ดังนั้นเนี่ยคนเสื้อแดงนี่ไม่ได้เผานะฮะ อย่างน้อยก็ฎีกา แพ่ง นะฮะที่มีการฟ้องกรณีตลาดหลักทรัพย์นะฮะแล้วก็ฎีกากรณีดูเหมือนจะเป็น สายชนแพรบัวกับสมรไหมทองถ้าผมจำชื่อผิดขอประทานอภัยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเผาบ้านเผาเมืองมันควรจบได้แล้วนะครับแล้วก็เรื่องชายชุดดำก็ต้องจบด้วยเช่นกันเพราะ10 ปีแล้วนะครับคุณยังจับชายชุดดำไม่ได้แม้แต่คนเดียว ท่านผู้ชมครับเวลาในวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมไปก่อนและถ้าหากมีเวลาที่เหมาะสมเมื่อไหร่เนี่ยผมก็คงจะขออนุญาตที่จะกลับมาทำ Facebook Live และมาพบปะกับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตกราบสวัสดีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ